ทางอาชีพนักนวดแผนไทยครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่งานนะ แต่มันคือโอกาสที่จะพลิกชีวิตได้แบบน่าทึ่งเลยทีเดียว มาเริ่มกันเลยครับ
เปิดคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย เพราะความรู้ความสามารถที่เรามีเนี่ยแหละครับ คือเครื่องมือเปลี่ยนชีวิตของจริง เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเป็นไปได้ยังไง ต้องบอกว่าจังหวะนี้แหละครับคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยเพราะว่าหลังจากช่วงโควิดเนี่ยธุรกิจสปาและก็สุขภาพกลับมาบูมแบบสุดๆเลยนะ คือคนหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น นักท่องเที่ยวก็กลับมาแล้ว แต่จำนวนร้านกลับมีไม่พอ นี่แหละครับคือโอกาสทองของคนที่มีฝีมือจริง ๆ
ของพี่นัทครับ อดีตสาวโรงงานวัย สี่สิบแปด ปี
โอ้โห ลองดูความต่างของตัวเลขสิครับ จากที่เคยเป็นพนักงานโรงงาน รายได้เดือนละหมื่นห้าพอเรียนจบนวดแล้วเริ่มทำงานปุ๊บ เดือนแรกเท่านั้นนะครับ พี่นัทมีรายได้เกือบ สี่หมื่น บาท นี่คือศักยภาพของอาชีพนี้ที่เห็นได้แบบชัดๆเลย
แต่แน่นอนครับว่าความฝันสวยหรูเนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากความเป็นจริงก่อนถูกไหมครับ การจะไปให้ถึงจุดนั้นได้ มันมีก้าวแรกที่สำคัญมากๆ ที่เราต้องผ่านไปให้ได้ มาดูกันครับว่ามันมีอะไรบ้าง
ทุกอย่างให้ถูกกฎหมายมีใบอนุญาต ไปจนถึงการเข้าใจว่าลูกค้าของเราเป็นใคร เพราะว่าสถานที่ทำงานต่างกัน ก็จะเจอลูกค้าคนละกลุ่ม คือทักษะการเข้ากับคน เพราะนี่คืองานบริการที่ต้องใช้ใจแลกใจจริงๆครับ
และนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญที่ต้องใช้ในการตัดสินใจครั้งใหญ่นะครับ บางครั้งการเปลี่ยนอาชีพมันก็มาพร้อมกับการเปลี่ยนชีวิตส่วนตัวครั้งสำคัญไปด้วยเลย เหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างแท้จริง
เอาละครับมาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้ที่สุด นั่นก็คือเรื่องรายได้ คือโครงสร้างรายได้ของอาชีพนี้มันไม่ใช่แค่เงินเดือนเพียวๆ มาดูกันดีกว่าว่ามีแบบไหนกันบ้าง
แต่ละแบบก็จะเหมาะกับร้านคนละสไตล์กันไป อย่างแบบแบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ย ก็จะเจอบ่อยในร้านเล็กๆทั่วไป ถ้าเป็น day spa ก็มักจะมีเงินเดือนบวกค่าคอมมิชชั่นให้ แต่ถ้าเป็นระดับ high-end ในโรงแรมหรูนะครับ จุดพีคเลยคือ Service Charge ที่เคยมีคนได้เฉพาะส่วนนี้เนี่ยสูงถึง สี่หมื่น หกหมื่น บาทต่อเดือนเลยนะ แถมบางที่ยังมีระบบประกันรายได้ เพื่อสร้างความมั่นใจให้เราอีกด้วย
ดูจากกราฟนี้ก็จะเห็นภาพเลยครับว่าจากระดับเริ่มต้นที่อาจจะอยู่ที่ประมาณหมื่นถึงหมื่นห้าพอมีประสบการณ์ใน day spa ก็ขยับไปได้ถึงหลักหลายหมื่น และถ้าก้าวไปสู่ระดับสปาหรูได้เนี่ย รายได้เฉียดแสนก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ
ทีนี้เรามาถึงส่วนที่ผมว่าเป็นแก่นเลยนะ เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของการเดินทางครั้งนี้ คือการเลือกว่าจะเป็นแค่แรงงานนวด หรือจะก้าวไปเป็นมืออาชีพที่ได้รับการยอมรับอย่างแท้จริง
และดูนี่สิครับ นี่คือสิ่งที่บอกเราว่าอาชีพนี้มันจริงจังแค่ไหน นี่คือหลักสูตรทางการจากหน่วยงานของรัฐเลยนะครับ ที่ผู้เรียนต้องศึกษา ไม่ใช่การเรียนแบบครูพักลักจำแต่เป็นการสร้างผู้เชี่ยวชาญตัวจริงขึ้นมาเลย
นี่แหละครับคือจุดตัดสินเลย ระหว่างหมอจริงกับแรงงานนวด หมอจริงเนี่ยคือคนที่ลงทุนกับความรู้ทำให้สามารถวิเคราะห์และแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้จริง ๆ ซึ่งจะทำให้อาชีพนี้ยั่งยืนและรายได้สูง แตกต่างจากแรงงานนวดที่แค่ทำตามๆกันไป แล้วก็ถูกแทนที่ได้ง่าย ๆ เรื่องนี้ต้องระวังกันให้ดีเลยนะครับ มีคำเตือนมาเลยว่าให้หลีกเลี่ยงการแอบไปเรียนตามร้านนวด เพราะนอกจากจะผิดกฎหมายแล้วยังเสียเงินแพงกว่าอีก ที่สำคัญคือคนสอนมักจะกักวิชาครับ เพราะในอนาคตเราก็คือคู่แข่งของเขานั่นเอง ซึ่งมันก็มาย้ำเรื่องความสำคัญของการไปเรียนในสถาบันที่ถูกต้องครับ เหมือนกับประโยคนี้ผมว่ามันทรงพลังมากๆเลยนะ เป็นการยืนยันถึงเกียรติและศักดิ์ศรีของอาชีพนี้ที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าอาชีพไหนๆเลย และเป็นอาชีพที่น่าภาคภูมิใจมากๆครับ กลับมาที่เรื่องของพี่นัทอีกครั้งนะครับ ความฝันสูงสุดของพี่นัทจากการทำงานนี้ก็คือการกลับไปซื้อที่ดินให้ครอบครัว นี่แหละครับที่แสดงให้เห็นว่าผลตอบแทนจากอาชีพนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเงินนะ แต่มันสามารถเติมเต็มความฝันที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายต่อหัวใจได้จริง ๆ